พระวัดรังษีกับการพิจารณาพระวัดรังษีพิมพ์ใหญ่ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 แม่พิมพ์ ศิลปะพิมพ์ทรงเป็นแบบพระกิ่งปวเรศ ซึ่งสร้างมาพร้อมกันด้วยธีมหรือแนวคิดหลักเดียวกันด้วยฝีมือกลุ่มช่างหลวง โดยพระกิ่งปวเรศสร้างเป็นพระเนื้อโลหะผสม หรือเนื้อสำริดแบบลอยองค์ ส่วนพระวัดรังษีสร้างเป็นพระเนื้อผงปูนแบบพระกิ่งครึ่งซีก ศิลปะแบบเดียวกันกับพระกิ่งปวเรศ จำนวนการสร้างพระกิ่งปวเรศมีจำนวนไม่ได้มากนัก เพื่อประทานให้กับเจ้านายชั้นสูงที่เข้าร่วมในพระราชพิธีสมนุตมาภิเษกสถาปนากรมพระปวเรศขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 8 พระวัดรังษีนั้นถูกนำเสนอโดยพระธรรมกิติหรือเจ้าคุณแจ้ง ให้กองช่างหลวงผลิตขึ้นพร้อมพระกิ่งปวเรศ แต่มีจำนวนการสร้างมากกว่าพระกิ่งปวเรศ เพื่อถวายสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ ทรงประทานแจกจ่ายให้แก่ผู้คนทั่วไปที่เข้าร่วมในพระราชพิธีดังกล่าว ซึ่งมีจำนวนมาก คนสมัยก่อนผู้คนรู้ถึงกิตติศัพท์ สมญานาม พระวัดรังษีว่า ผู้ใดมีพระวัดรังษีผู้นั้นชีวีไม่วางวาย เป็นพระเครื่องหนึ่งเดียวที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของดีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม ในบ้านท่านอาจมีพระวัดรังษีเป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าตาทวดโดยที่ท่านอาจไม่รู้ ลองเทียบกับพระวัดรังษีพิมพ์ใหญ่ทั้ง 6 แม่พิมพ์ อาจจะตรงกับพระที่ท่านมีอยู่ก็ได้ เป็นของดีที่เมื่อก่อนมีความต้องการและราคาสูงกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง พระวัดรังษีพิมพ์ใหญ่มี 6 แม่พิมพ์ แบ่งออกเป็นแบบพิมพ์ใหญ่ฐานชั้นเดียว ฐาน2ชั้น และฐาน3ชั้น ดังนี้ 1. แม่พิมพ์ที่ 1 พิมพ์ใหญ่หูบางฐานชั้นเดียว 2. แม่พิมพ์ที่ 2 พิมพ์ใหญ่หูบางฐานชั้นเดียว แต่มีขนาดใหญ่กว่าแม่พิมพ์ที่ 1 เล็กน้อย 3. แม่พิมพ์ที่ 3 พิมพ์ใหญ่หูหนาฐานชั้นเดียว 4. แม่พิมพ์ที่ 4 พิมพ์ใหญ่หูหนาฐานชั้นเดียว มีเส้นใต้ฐาน แม่พิมพ์ที่ 5 พิมพ์ใหญ่ฐาน2ชั้น แม่พิมพ์ที่ 6 พิมพ์ใหญ่ฐาน3ชั้นหรือฐานสูง